สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทดลองลาวาแลมนะครับ อันแรกนะครับอันนี้นะครับจะมีผงฟูผสมกับน้ำมันนะครับ แล้วก็อันที่สองเราจะมีน้ำส้มสายชูผสมกับสีผสมอาหารนะครับ แล้วอันนี้ผมจะมาลองทำลาวาแลมนะครับ งั้นเรามาดูกันเลยครับ ผมจะเริ่มหยดกันเลยนะครับทุกคน หยดที่หนึ่ง หยดที่สอง เริ่มมีความฟูขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับนี่เริ่มมีความฟูขึ้นมานิดหน่อย เราก็ต้องใส่มันไปเรื่อยๆ บีบ แล้วก็ใส่ บีบ แล้วก็ใส่ บีบ แล้วก็ใส่ แล้วก็ถ้าเกิดคิดเอาช้า สาม สอง หนึ่ง นี่นะครับทุกคน เทให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ อืม ซ่าๆเลยนะครับ เฮ้ย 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 ไม่ครับนมสมูทตี้ทุกคน นี่นะครับ นี่นะครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เออ เอิ่ม เกิดจาก อันนี้ผสมกับอันนี้ก็เลยกลายเป็นผงฟูขึ้นมาครับ
เกิดปฏิกิริยาเคมี
ใช่ครับ
สังเกตมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ก็ มีควันขึ้นครับ
มีฟองแก๊สเกิดขึ้น
แล้วก็ ผงก็เริ่มทำงานครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เริ่มมีน้ำกระเซ็นออกแล้ว สวัสดีครับ